นี่คือผ้าตีนจกวิเศษเมืองน่านค่ะ
ใหม่สวิเซ่ซันนี่เดย์ดูแลคุณได้มากกว่าเดิม
เป็นหนึ่งในนางพญาผ้าสิ้นล้านนา ส่วนลายผ้าฉันกับทีมร่วมกันออกแบบขึ้นมาใหม่ เพราะว่าอยากให้ลายผ้ามีเอกลักษณ์ค่ะ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากจิตรกรรมฝาผนังที่มีชื่อเสียงมากๆของเมืองน่าน ก็คือภาพกระซิบรักบรรลือโลกค่ะ
เซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยนะคะ ที่คุณใช้ผ้าพื้นเมืองมาทำชุดแบบนี้ มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ก็ยังอนุรักษ์ไปในตัวด้วย
นั่นคือความตั้งใจของพวกเรา Dreamer ทุกคนค่ะ คือเราอยากนำเสนอความเก่งของคนไทยให้ชาวโลกได้เห็นค่ะ ว่าผ้าไทยก็สามารถที่จะไปยืนอยู่บนเวทีระดับโลกได้ค่ะ
และตอนนี้นะครับคณะกรรมการได้ตัดสินกันแล้วว่าบริษัทที่จะเข้ามาอยู่ในเครือของ พี แอนด์ วาย ได้แก่